คุณเคยไหมคะที่เห็นใครบางคนในที่ทำงาน ที่ไม่ได้ทำงานหนักที่สุด ไม่ได้เป็นคนเก่งที่สุดในทุกด้าน แต่กลับเป็นคนที่ หัวหน้าให้ความไว้วางใจ เพื่อนร่วมงานอยากทำงานด้วย และดูเหมือนว่าโอกาสดีๆ มักจะเข้ามาหาเขาอยู่เสมอ ราวกับว่าเขามีออร่าบางอย่างที่ทำให้ใครๆก็อยากดันเขาให้ก้าวหน้าขึ้นไป คุณเคยสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว WiseADay ทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งในเส้นทางอาชีพของเรา นั่นก็คือการทำงานอย่างมีเสน่ห์ค่ะ เรามาคิดว่าการจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานต้องอาศัยแค่ความสามารถ ความขยัน หรือผลงานที่โดดเด่นเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วยังมีเสน่ห์บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในวิธีการทำงานที่จะทำให้คุณโดดเด่น และเป็นที่จดจำในสายตาของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน เสน่ห์นี้ไม่ได้มาจากการประจบสอพลอหรือการสร้างภาพ แต่มาจากใจที่ได้รับการฝึกฝนให้เข้าใจงาน เข้าใจคน และเข้าใจตัวเองต่างหากค่ะ เราจะพาคุณไปสำรวจ สามสิบ วิธีทำงานอย่างมีเสน่ห์ที่ดูเล็กน้อย ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องพยายามฝืนตัวเอง แต่หากคุณฝึกฝนมันอย่างสม่ำเสมอ มันจะค่อยๆสร้างความประทับใจที่ยั่งยืน ทำให้คุณเป็นคนที่น่าไว้วางใจ น่าสนับสนุน และเป็นที่ต้องการขององค์กร จนหัวหน้าอยากดันคุณให้ก้าวหน้าขึ้นไปอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ การสร้างเสน่ห์ในที่ทำงานก็เหมือนการปลูกต้นไม้ให้เติบโตอย่างแข็งแรงค่ะ คุณต้องดูแลตั้งแต่รากฐานภายใน ไม่ใช่แค่ตกแต่งภายนอก นี่คือ สามสิบ วิธีที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ข้อแรก มีความรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกงานที่ได้รับมอบหมาย ไม่ว่างานจะเล็กหรือใหญ่จงรับผิดชอบกับมันอย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่โยนความผิดให้ผู้อื่น หรือหาข้ออ้างเมื่อเกิดปัญหา การแสดงออกถึงความรับผิดชอบอย่างเต็มเปี่ยมจะทำให้คุณเป็นที่ไว้วางใจของหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน และเป็นรากฐานสำคัญของการเป็นมืออาชีพที่น่าสนับสนุน สอง ส่งมอบงานก่อนกำหนดเสมอถ้าทำได้ การส่งมอบงานตรงเวลาเป็นสิ่งที่ดี แต่การส่งมอบงานก่อนกำหนดแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ ความกระตือรือร้น และความสามารถในการบริหารจัดการเวลาที่ดีเยี่ยมของคุณ สิ่งนี้จะสร้างความประทับใจอย่างมากให้กับหัวหน้า เพราะมันหมายถึงคุณมีเวลาเหลือสำหรับทบทวนงาน หรือรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้เสมอ สาม เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ โลกของการทำงานเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนที่มีเสน่ห์คือคนที่ไม่มีวันหยุดเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับงาน การเข้าอบรมสัมมนา หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การแสดงให้เห็นถึงความใฝ่รู้และพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จะทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณค่าและเป็นที่ต้องการขององค์กรค่ะ สี่ มองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ เมื่อเจออุปสรรคหรือปัญหาในที่ทำงาน แทนที่จะบ่นหรือท้อแท้ ลองเปลี่ยนมุมมองเป็นการมองหาโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง คนที่มีเสน่ห์จะมองว่าทุกปัญหาคือความท้าทายที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และสามารถนำบทเรียนนั้นมาปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นในอนาคต ห้า มีความคิดเชิงบวกและมองโลกในแง่ดี พลังงานเชิงบวกสามารถส่งต่อถึงกันได้ คนที่มีเสน่ห์ในที่ทำงานมักจะมีทัศนคติเชิงบวก มองโลกในแง่ดี และสามารถมองเห็นสิ่งดีๆได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การเป็นคนที่มีพลังงานบวกจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน และทำให้เพื่อนร่วมงานอยากอยู่ใกล้ค่ะ หก เป็นคนตรงต่อเวลาเสมอ การตรงต่อเวลาแสดงให้เห็นถึงความเคารพในเวลาของผู้อื่น และความรับผิดชอบในหน้าที่ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าประชุม การส่งงาน หรือการนัดหมาย การรักษาเวลาอย่างเคร่งครัด จะสร้างความน่าเชื่อถือ และทำให้คุณเป็นคนที่น่าไว้วางใจในสายตาของทุกคน เจ็ด รู้จักบริหารจัดการความเครียดของตัวเอง ความเครียดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในที่ทำงาน แต่คนที่ทำงานอย่างมีเสน่ห์จะรู้จักวิธีบริหารจัดการความเครียดของตัวเอง ไม่ปล่อยให้มันส่งผลกระทบต่องาน หรืออารมณ์ที่แสดงออกต่อผู้อื่น การที่คุณสามารถรับมือกับความเครียดได้ดี จะทำให้คุณเป็นคนที่สุขุมและน่าพึ่งพา ข้อ แปด มีความกระตือรือร้นและริเริ่มสิ่งใหม่ๆ อย่ารอให้ใครสั่งให้ทำ ลองแสดงความกระตือรือร้นและริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร เช่นการเสนอไอเดียปรับปรุงกระบวนการทำงาน การอาสาช่วยเหลืองานที่อยู่นอกเหนือหน้าที่ การแสดงออกถึงการเป็นคน proactive จะทำให้คุณโดดเด่นและเป็นที่จดจำค่ะ เก้า รักษาคำพูดและคำมั่นสัญญา คำพูดคือสิ่งสำคัญ คนที่มีเสน่ห์คือคนที่รักษาคำพูดและคำมั่นสัญญาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ การที่คุณทำตามที่พูดจะสร้างความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือให้กับคุณ ทำให้ผู้คนมั่นใจที่จะร่วมงานและพึ่งพาคุณ สิบ
มีทัศนคติที่พร้อมเรียนรู้จากทุกคน ไม่ว่าใครจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตาม จงเปิดใจพร้อมเรียนรู้จากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง หรือแม้แต่ลูกค้า การมีทัศนคติที่พร้อมเรียนรู้ จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และเป็นคนที่น่าเข้าหา เพราะคุณให้คุณค่ากับความรู้และประสบการณ์ของผู้อื่น ข้อ สิบเอ็ด เป็นผู้ฟังที่ดีอย่างแท้จริง คนที่มีเสน่ห์ในที่ทำงานมักจะเป็นผู้ฟังที่ดี พวกเขาจะตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ ปล่อยวางความคิดเห็นของตัวเองไว้ชั่วคราว และพยายามทำความเข้าใจมุมมอง ความรู้สึก และความต้องการที่แท้จริงของคู่สนทนา การฟังอย่างตั้งใจจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาได้รับการยอมรับ ได้รับความเข้าใจ และได้รับการให้เกียรติ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดใจอย่างยิ่ง เพราะทุกคนต่างต้องการที่จะถูกรับฟังค่ะ สิบสอง สื่อสารอย่างชัดเจน กระชับ และตรงประเด็น ในโลกของการทำงาน เวลาเป็นสิ่งมีค่า คนที่มีเสน่ห์จะสื่อสารอย่างชัดเจน กระชับ และตรงประเด็น ไม่พูดอ้อมค้อม หรือพูดจาที่ทำให้เกิดความสับสน การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจะช่วยประหยัดเวลา ลดความเข้าใจผิด และทำให้การทำงานร่วมกันเป็นไปอย่างราบรื่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่น่าชื่นชมในทุกองค์กร สิบสาม ใช้คำพูดที่สุภาพและให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าคุณจะพูดคุยกับใคร ไม่ว่าเขาจะมีตำแหน่งหน้าที่อะไร หรือมีสถานะทางสังคมแบบไหน จงใช้คำพูดที่สุภาพและให้เกียรติผู้อื่นเสมอ การให้เกียรติแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ ความสุภาพ และการมองเห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น การให้เกียรติผู้อื่นจะทำให้คุณเป็นที่เคารพ และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนในที่ทำงาน สิบสี่ รู้จักชมเชยและให้กำลังใจผู้อื่นอย่างจริงใจ คำชมเชยและกำลังใจมีพลังมหาศาลในการสร้างความรู้สึกดีๆ และสร้างแรงจูงใจให้กับผู้อื่น ลองมองหาสิ่งดีๆในเพื่อนร่วมงาน หรือความพยายามของพวกเขา แล้วชมเชยพวกเขาอย่างจริงใจ การให้กำลังใจเมื่อผู้อื่นต้องเผชิญกับความยากลำบาก จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้คุณเป็นที่รักและนับถือของคนรอบข้าง สิบห้า กล้าแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล คนที่มีเสน่ห์ไม่ได้เป็นแค่ผู้ตาม แต่พวกเขากล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผลเมื่อมีโอกาส การนำเสนอไอเดียใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร หรือการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการคิดและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรให้ดีขึ้นค่ะ สิบหก เป็นผู้ประสานงานที่ดี ในองค์กรขนาดใหญ่ การทำงานร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญ คนที่มีเสน่ห์มักจะเป็นผู้ประสานงานที่ดี สามารถเชื่อมโยงคนในทีมหรือแผนกต่างๆให้ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น การเป็นคนกลางที่ช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งและทำให้งานเดินหน้าไปได้ จะทำให้คุณเป็นที่ต้องการและน่าสนับสนุน
สิบเจ็ด รู้จักขอความช่วยเหลือและให้ความช่วยเหลือ ไม่มีใครสามารถทำงานทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง คนที่มีเสน่ห์จะรู้จักขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส การทำเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงการทำงานเป็นทีมและสร้างความผูกพันในหมู่เพื่อนร่วมงาน การช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน สิบแปด มีอารมณ์ขันอย่างเหมาะสม อารมณ์ขันเล็กๆน้อยๆที่เหมาะสมกับกาลเทศะจะช่วยลดความตึงเครียดในที่ทำงาน สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใกล้คุณ คนที่มีอารมณ์ขันอย่างเป็นธรรมชาติ มักจะเป็นที่จดจำและเป็นที่รักของคนรอบข้าง แต่ต้องระวังไม่ให้ตลกเกินไปจนดูไม่เป็นมืออาชีพ สิบเก้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานทุกระดับ คนที่มีเสน่ห์จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานได้ทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้อง รุ่นพี่ หรือแม้แต่ผู้บริหาร การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและสามารถปรับตัวเข้ากับคนหลากหลายประเภทได้ จะช่วยให้คุณทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และเปิดโอกาสใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของคุณ ยี่สิบ สื่อสารปัญหา พร้อมเสนอแนวทางแก้ไข เมื่อพบปัญหาในการทำงาน แทนที่จะแค่รายงานปัญหา ลองเสนอแนวทางแก้ไขที่เป็นไปได้ด้วย การทำเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และความมุ่งมั่นที่จะทำให้งานสำเร็จ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หัวหน้าต้องการเห็นในตัวพนักงานที่อยากดันขึ้น ข้อ ยี่สิบเอ็ด เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกด้าน คนที่มีเสน่ห์มักจะเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ วินัย การทำงาน หรือแม้แต่การวางตัวในชีวิตประจำวัน การเป็นแบบอย่างที่ดีจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมงาน และทำให้คุณเป็นที่ยอมรับและน่าเคารพในสายตาของทุกคนค่ะ ยี่สิบสอง มีความซื่อสัตย์และโปร่งใส ความซื่อสัตย์คือรากฐานสำคัญของความไว้วางใจ คนที่มีเสน่ห์คือคนที่ซื่อสัตย์และโปร่งใสในการทำงาน ไม่มีการทุจริตหรือปิดบังข้อมูล
การแสดงออกถึงความซื่อสัตย์จะสร้างความน่าเชื่อถือ และทำให้คุณเป็นคนที่องค์กรสามารถไว้วางใจได้ ยี่สิบสาม รู้จักควบคุมอารมณ์และรักษาความสงบ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือเกิดความขัดแย้ง คนที่มีเสน่ห์จะรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ไม่ปล่อยให้มันครอบงำการกระทำหรือคำพูด การแสดงออกถึงความสุขุมและความใจเย็น จะทำให้คุณเป็นที่พึ่งพาได้ในยามวิกฤต และเป็นคนที่น่าเคารพในสายตาของผู้อื่น ยี่สิบสี่ มีความละเอียดรอบคอบในงาน แม้จะเป็นงานเล็กๆน้อยๆ คนที่มีเสน่ห์มักจะมีความละเอียดรอบคอบในทุกขั้นตอนของการทำงาน การใส่ใจในรายละเอียดจะช่วยลดข้อผิดพลาดและทำให้งานที่ออกมามีคุณภาพสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่หัวหน้าและลูกค้าให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ยี่สิบห้า รู้จักจัดลำดับความสำคัญของงาน ในแต่ละวันมีงานมากมายที่ต้องทำ คนที่มีเสน่ห์จะรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และต้องทำก่อน การจัดการเวลาและจัดลำดับความสำคัญได้ดี จะทำให้คุณสามารถทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมาย และเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ยี่สิบหก เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ องค์กรต่างๆ ต้องการคนที่สามารถคิดนอกกรอบ และนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่สร้างสรรค์ คนที่มีเสน่ห์มักจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถมองเห็นปัญหาในมุมที่แตกต่าง และนำเสนอแนวทางแก้ไขที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ช่วยสร้างคุณค่าให้กับองค์กรค่ะ ยี่สิบเจ็ด มีความยืดหยุ่นและพร้อมปรับตัว โลกของการทำงานเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนที่มีเสน่ห์คือคนที่มีความยืดหยุ่น และพร้อมปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลง ไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ แต่พร้อมที่จะเรียนรู้และลองสิ่งใหม่ๆ การปรับตัวได้ดีจะทำให้คุณเป็นคนที่อยู่รอดและเติบโตได้ในทุกสถานการณ์ ยี่สิบแปด สร้างคุณค่าให้กับองค์กรอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตาม จงมองหาโอกาสในการสร้างคุณค่าให้กับองค์กรอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือปรับปรุงบริการ การเป็นคนที่สร้างคุณค่าให้กับองค์กรอย่างต่อเนื่อง จะทำให้คุณเป็นที่ต้องการและน่าสนับสนุน ยี่สิบเก้า รู้จักให้เกียรติผู้อื่นในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานระดับล่างหรือผู้บริหารระดับสูง คนที่มีเสน่ห์จะรู้จักให้เกียรติผู้อื่นในทุกระดับอย่างเท่าเทียมกัน การให้เกียรติแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ ความสุภาพ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงาน ข้อสุดท้าย สามสิบ มีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมงาน นี่คือหัวใจของเสน่ห์ที่แท้จริงในที่ทำงาน คนที่มีเสน่ห์มักจะมีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมงานอย่างลึกซึ้ง พวกเขาไม่ได้แสดงออกด้วยคำพูดมากมาย แต่แสดงออกผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่น การช่วยเหลือ การปลอบโยน หรือการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ความเมตตาและเห็นอกเห็นใจนี้เองที่ทำให้พวกเขาเป็นที่รักและน่าร่วมงานด้วย เพื่อนๆ คะ สามสิบ วิธีทำงานอย่างมีเสน่ห์ที่เราได้พูดถึงในวันนี้ อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย และทำได้ง่ายๆ เมื่อมองแยกเป็นแต่ละข้อ แต่แท้จริงแล้วพลังของการลงมือทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง คือกุญแจสำคัญสู่การสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืน และน่าจดจำในที่ทำงานค่ะ เสน่ห์ในที่ทำงานไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกหรือการสร้างภาพ แต่มันคือใจของคุณที่ได้รับการฝึกฝนให้เข้าใจงาน เข้าใจคน และเข้าใจตัวเอง
เมื่อคุณฝึกฝนนิสัยเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง คุณจะพบว่าคุณไม่ได้แค่ทำงานเก่งขึ้น แต่คุณมีความสุขสงบในใจมากขึ้น คุณเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้น รู้ว่าอะไรคือความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง คุณเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนในที่ทำงาน และที่สำคัญที่สุด คุณจะเปล่งประกายด้วยแสงสว่างจากภายใน ที่มาจากใจที่ได้รับการฝึกฝนแล้ว ไม่ต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์จากภายนอก ไม่ต้องพยายามทำให้ใครยอมรับ แต่คุณค่าของคุณจะเปล่งประกายออกมาเองอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นออร่าที่สัมผัสได้ด้วยใจ จนหัวหน้าอยากดันคุณให้ก้าวหน้าขึ้นไปเองค่ะ ในทางพระพุทธศาสนา มีหลักธรรมที่สนับสนุนและส่งเสริมแนวคิดของการทำงานอย่างมีเสน่ห์ และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้อย่างลึกซึ้งค่ะ นั่นคือหลักธรรมเรื่องอิทธิบาทสี่และพรหมวิหารสี่ อิทธิบาทสี่คือหลักธรรมแห่งความสำเร็จค่ะ ประกอบด้วย หนึ่ง ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในสิ่งที่ทำ มีใจรักในงานที่ทำ สอง วิริยะ ความเพียรพยายาม ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค สาม จิตตะ ความเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งที่ทำ มีใจจดจ่ออยู่กับงาน สี่ วิมังสา ความไตร่ตรอง ทดสอบ ตรวจสอบเหตุผลในสิ่งที่ทำ
การที่คุณมีความรับผิดชอบ ส่งมอบงานก่อนกำหนด เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือมีความกระตือรือร้น ล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกอิทธิบาทสี่ทั้งสิ้นค่ะ เมื่อคุณมีหลักธรรมนี้ในการทำงาน คุณจะสามารถสร้างผลงานที่มีคุณภาพ และก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้อย่างแน่นอน ส่วนพรหมวิหารสี่นั้น คือหลักธรรมแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ประกอบด้วย หนึ่ง เมตตา ความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข สอง กรุณา ความสงสาร อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ สาม มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สี่ อุเบกขา ความวางเฉย ความมีใจเป็นกลาง ไม่เอนเอียง การที่คุณเป็นผู้ฟังที่ดี ใช้คำพูดที่สุภาพ ชมเชยผู้อื่นให้กำลังใจ หรือมีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมงาน ล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกพรหมวิหารสี่ทั้งสิ้นค่ะ เมื่อคุณมีหลักธรรมนี้ในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น คุณจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงาน เป็นที่รักและเคารพของเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่แท้จริงที่ใครๆก็สัมผัสได้ เมื่อเรามีอิทธิบาทสี่ เราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างผลงานที่โดดเด่น และเมื่อเรามีพรหมวิหารสี่ เราก็จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และสร้างเสน่ห์ที่น่าจดจำค่ะ จงจำไว้เสมอนะคะว่า เสน่ห์ในที่ทำงานไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนอื่นประทับใจ แต่อยู่ที่การเป็นคนที่มีใจที่งดงาม ทำงานอย่างมีสติ และสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นและองค์กร วันนี้คุณจะเริ่มต้นฝึกฝนอิทธิบาทสี่และพรหมวิหารสี่ในชีวิตการทำงานของคุณอย่างไรบ้างคะ ลองเลือกสัก หนึ่งถึงสอง วิธีจาก สามสิบ วิธีนี้ ที่คุณรู้สึกว่าสามารถเริ่มต้นได้ง่ายที่สุด แล้วลงมือทำทันที เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มักเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่มีความตั้งใจและสม่ำเสมอค่ะ ถ้า อี พี นี้เป็นประโยชน์และทำให้คุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะทำงานอย่างมีเสน่ห์และก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคุณเอง และแบ่งปันพลังบวกนี้ให้กับโลก เพราะการให้คือการได้รับเสมอ คอมเมนต์ แบ่งปันวิธีไหนที่คุณจะเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างเสน่ห์ในที่ทำงานของคุณ เรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆได้ อย่างที่คุณคาดไม่ถึง กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าหรือใครก็ตามที่คุณเชื่อว่าพวกเขาจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาดีๆแบบนี้ ให้แสงสว่างนี้ส่องถึงพวกเขาด้วย กดติดตามช่อง WiseADay และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกกุญแจสำคัญ ที่จะปลดล็อกศักยภาพ และนำทางชีวิตคุณ สู่ความเข้าใจและปัญญาในทุกๆวัน จำไว้เสมอนะคะว่า การทำงานอย่างมีเสน่ห์คือการสร้างคุณค่าจากภายใน ที่จะเปล่งประกายสู่ความสำเร็จภายนอก แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ